22 กันยายน 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ 9 นาฬิกาของเช้าวันนี้เราจะมาประเมินสถานการณ์ภายหลังจากที่น้ำลดลงนะครับ จากกรณีที่พายุยางินะครับตกอย่างหนักที่จังหวัดบึงกาฬนั้นทำให้น้ำท่วมเข้ามาถึงสวนทุเรียนของเราหลังบ้านจุดบริเวณแถวๆนี้นะครับ คือบริเวณแถวๆนี้ถูกน้ำท่วมมานะครับ ท่วมเมื่อวันที่ 16 17 นะครับ กันยาที่ผ่านมา พอหลังจากนั้นวันที่ 19 21 ถึง 22 นี้น้ำก็เริ่มลด เราก็จะมาประเมินสภาพโดยรวมนะครับ ว่าเกิดความเสียหายต่อต้นทุเรียนเหล่านี้หรือไม่นะครับ จากการที่เราสังเกตดูนะครับ การที่น้ำท่วมมาถึงแค่บริเวณถึงทางโน้นนะครับ โดยที่ไม่ท่วมมิดโคนนั้น เขาท่วมได้เฉพาะตรงนี้เพียง 2 วันเท่านั้น มันไม่ได้เกิดผลกระทบใดๆเลย เพราะว่าเรามาสังเกตดูสภาพใบสภาพต้นของทุเรียนเหล่านี้แล้ว ยังเขียวปกติ นั่นเป็นเพราะว่าการที่น้ำไม่ได้ท่วมขังแช่ทั้งหมดทั้งโคนนั้นไม่เกิดผลกระทบใดๆมากนักนะครับ ผลพลอยได้ที่ตามมาก็คือว่าจะทำให้ไส้เดือนต่างๆที่มากับน้ำที่ท่วมมาจากโน้นนะครับ โน่นที่ยังเห็นอยู่ลดไปทางโน้นแล้ว ในก่อนหน้านั้นเขาท่วมมาถึงตรงนี้ครับ ท่วมมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาถึงสวนทุเรียนของเราเนี่ยท่วมไปถึงทางโน้นนะครับ ตรงเสาตรงนั้นนะครับ เสร็จแล้วเขาก็เริ่มลดลงมา นี่ครับ มาดูร่องรอยผลพลอยได้ สิ่งที่เราเห็นชัดๆก็คือเรื่องของไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนที่เขาขึ้นหนีน้ำมาอยู่ในป่าทุเรียนของเราขณะนี้เขาก็น่าจะอยู่ตามบริเวณดินใต้ทรงพุ่ม หรือใต้โคกของทุเรียนเหล่านี้ เราจะเห็นว่าเยอะแยะเลยนะครับ มูลของไส้เดือนตรงนี้นะครับ ทีนี้ไส้เดือนนั้นเขาก็จะทำหน้าที่ในการปรุงดิน ทำหน้าที่ในการพรวนดินให้กับดินบริเวณเหล่านี้นะครับ นี่ครับสภาพปุ๋ยหมักที่เราเคยเอาไว้เมื่อก่อนนั้น เราเคยเอามาใส่นะครับ พอน้ำลดลงไป ก็จะมีเรื่องของจุลินทรีย์ต่างๆ มารวมอยู่ตรงนี้ รวมทั้งน่าจะได้น้ำและธาตุอาหารต่างๆ ที่มาจากน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ ท่วมเอ่อเข้ามาเพียง 2-3 คืนก็จะทำให้บริเวณดินตรงนี้น่าจะอุดมสมบูรณ์ด้วยธาตุอาหารต่างๆ ที่มาจากน้ำโขงนะครับ น้ำที่ท่วมนี่คือน้ำโขงนะครับ ท่วมมานี่ครับ สภาพใบของเช้าวันนี้ได้รับแสงแดดแล้วก็ สปีดต่อนี่ครับเขาก็กำลังแตกยอดใหม่ออกมาอย่างนี้สวยงามมากนะครับ ลักษณะนี้เราสบายใจได้เลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราไม่ประมาทก็คือถ้ามีเชื้อราเขียวหรือไตรโคเดอร์มาหรือน้ำหมักต่างๆ เราก็สามารถพ่นตามทางดินไปได้เลย เพื่อเป็นการคุ้มครองและส่งเสริมไปในตัว ในขณะเดียวกัน 2 วันที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้ดำเนินการพ่นไปแล้วนะครับ เราพ่นราเขียวและหว่านจุลินทรีย์ผง แล้วก็พ่นน้ำหมักใส่ทางดินให้กับทุเรียนเหล่านี้เรียบร้อยนะครับ จากนี้ไปก็คงหมดห่วงแล้วนะครับสำหรับเรื่องน้ำท่วมปีนี้นะครับ ถือว่าเป็นปีที่ท่วมสูงสุดที่สุดนะครับ มาที่สวนของเราเนี่ยท่วมมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ต้นอื่นๆก็ยังคงปกตินะครับ นี่คือจุดเด่นของการยกโคกไว้ พอถึงจังหวะน้ำท่วมมันก็ยังพอที่จะหายห่วงได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้ สวัสดีครับ